So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 542 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 542 วันนี้ก็คือไบรท์เบลล่าในงานพรามวิดีโอ เปิดรอบปฐมทัศน์ Congrats My Ex ลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่าค่ะ ค่ะวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทางพรามวิดีโอเขาก็ได้เปิดฉายรอบปฐมทัศน์ของหนัง Congrats My Ex ลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่า ในโรงภาพยนตร์ที่สยามพารากอนค่ะทุกคน ซึ่งในงานนี้ไบร์ทเบลล่าแล้วก็เหล่าทีมนักแสดงต่างได้เข้าร่วมเดินพรมน้ำเงิน และได้เข้าร่วมชมภาพยนตร์พร้อม ๆ กันด้วยนะคะ งานนี้พี่ชมก็ได้ตามเก็บภาพมาฝากทุกคนกันด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิปจาก fan club ทุกๆ คนที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปัน ให้พวกเราได้เห็นความหล่อของน้อง และได้เห็นความสวยของพี่เบลล่าร่วมกัน ขอขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ค่ะ ส่วนในงานนี้น้องไบรท์จะหล่อและพี่เบลล่าจะสวยสักแค่ไหนนั้น ไปดูกันได้เลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตื่นเต้นไหมฮะทั้งสองท่านพี่เบลตื่นเต้นไหมคนมากันเยอะขนาดนี้มาให้กำลังใจกับ Congrats My Ex ครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ จะได้ดูพร้อมทุกคนค่ะ
ใช่ เนอะ
ใช่ครับพวกเราสองคน
ไงฮะเนี่ย
เขารอผมอยู่ผมเต้นผิดแล้วเต้นผิดอีก
ไม่จริง เออ ใครรอดูฉากเต้นของพี่เบลล่าแล้วก็พี่ไบรท์บ้าง เมื่อกี้พี่ปิงปองบอกว่า คือถ้าเต้นตรงนี้คือธงขาดแน่นอน
เหรอคะ
ขนาดนั้นเลย
อยากเห็นจังเลย
เอาล่ะก็เดี๋ยวได้ชมพร้อมกันนะ ในโรงภาพยนตร์กันก่อนค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็ทั่วโลก
ซ้อมเต้นอ่ะเขานัดมาซ้อมเต้นตอนประมาณ 11 โมงเสร็จตอนประมาณคือเวลาจะบอกจะไปเลยว่า 11 โมงเสร็จประมาณ 4 โมงเย็นตั้งแต่ 11 โมงเย็น 4 โมงเย็น
เออ
กินข้าวไว้กินพักกินข้าวเมื่อไหร่อะพี่
อยากพักตลอด
พักกินข้าวกี่โมงผมไปเข้าห้องน้ำได้ไหมเคยเห็นเด็กที่แบบอยากเรียนแบบไม่ชอบเรียนเลขไหมก็จะหาเรื่องออกไปห้องน้ำไปเตล็ดเต็ดเตะไปเดินชัดแฉของเขา
แต่ในกองเขาบอกว่า
ไปชาร์จแบต
แต่ว่าในกอง
ค่ะและตอนที่น้องให้สัมภาษณ์สื่อคนเดียว พี่ๆสื่อเขาก็ได้ถามถึงคอน Side by Side ที่เพิ่งจะจบไปด้วยนะคะทุกคน แล้วน้องก็ได้ spoil ด้วยว่า ปีหน้าน้องจะมีงานคู่กับเจ้าคนน้องด้วยค่ะทุกคน
สุดท้ายที่เราไปกับพี่วิน
Side by Side ใช่ไหมครับกัมพูชา
อันสุดท้ายทิ้งท้ายเราโพสต์ซึ้งเลย
ก็เป็นผมว่าเป็นครั้งสุดท้ายของทัวร์ Side by Side คือเขาเรียกว่าอะไร เราอยู่กับคอนเซปต์นี้มานานเราอยู่กับ setlist ที่เป็นเพลงประมาณนี้มานานจนเราแบบ ผูกพันเรารู้สึก happy กับเขาเรียกอะไรกับ vibe แบบนี้คือต่อให้เราเล่นเราเจอวินในงานอื่นๆ มันก็จะไม่ใช่ Side by Side อีกแล้วอะไรเงี้ยมันก็มีความใจหายครับ ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ครับต่อให้ผมกับวินจะไม่ได้อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเรายังมีงานอะไรที่ได้ร่วมกันอีกหลายอย่างแน่นอนครับ
แสดงว่ามีโปรเจกต์ที่มีโอกาสได้ร่วมงานกันแน่
เนี่ยจริง ๆ ปีหน้าก็มีผมต้องทำอะไรกับวินแน่ๆแล้วหนึ่งอย่างแต่ยังบอกไม่ได้
ไม่
แต่เห็นแบบว่า
อ๋อเซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ
ครับอะไรนะครับถามได้ไหม
เพราะว่าเห็นว่าหลังจากจบคอนเสิร์ตก็คือเขียนระบายถึงกันและกันด้วย
ระบาย
ระบาย
ไม่ใช่เขียนระบาย ไม่เขียนขอบคุณ เขียนขอบคุณเพราะว่าหมายถึงว่านอกจากอยากจะขอบคุณวินผมอยากจะขอบคุณเหมือน fan club ทุกคนเลยที่แบบคือ Side by Side มันเป็นคอนเสิร์ตที่เราเล่นหลายประเทศแล้วเราใช้เวลานานในการทำและบางที fan club ที่เราได้เจออะไรเงี้ยเขาไม่ได้ คือบางทีเราก็เจอหน้าเดิมอะแล้วเรารู้สึกขอบคุณมากๆที่เขาแบบเหมือนเขาแบบ support เขาพร้อมที่จะตามเราไปในทุกประเทศเขาอยากที่จะได้ดูโชว์เรา ที่มันพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นในตลอดถึงช่วงปีอะไรเงี้ยเราอยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยแล้วเราก็อยากจะขอบคุณวินด้วยแหละจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอก Side by Side คือตัวหลักมันคือผมกับวินเนาะคืองานมันจะออกมา flow ไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าเราสองคนไม่เป็น partner ที่ดีต่อกันเราก็อยากจะขอบคุณทุกคน
ไม่มีวันปล่อยมือ
ครับ
พอจะแง้มได้ไหมคะปีหน้าโปรเจกต์ที่บอก
เป็นเพลงเป็นงานแสดงหรือยังไง
เป็นโฆษณาครับ
อ๋อพรีเซนเตอร์เนาะ ว่าโปรเจกต์ก็คิดว่าซีรีส์เนอะ
ผมไม่ได้ใช้คำผิดว่า
เรื่องสุดท้ายพี่ไบร์ท
ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามขอแค่ได้รู้ว่าพวกเขาจะได้ทำร่วมกัน พวกเราชาวด้อมก็ตื่นเต้นดีใจมากๆแล้วล่ะเนาะทุกคนเนาะค่ะแล้วในงานนี้ทางครอบครัวของน้องก็มาให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ แล้วเวลาที่น้องไบรท์อยู่กับอาม่าคือน่ารักน่าเอ็นดู แล้วก็ดูอบอุ่นและอ่อนโยนมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน
เล่นพรหมลิขิต
มามามาถ่ายรูปกันเนี่ย
ฮะ
งานแรกเลย
งานแสดงเรื่องแรกด้วยกัน
งานแสดงเรื่องแรกด้วยกันเลย รู้สึกไงบ้างมีแบบ เข้าฉากแล้วเขินไหมหรือยังไงไหมนะ
คือมันต้องเขินอยู่แล้วด้วย situation ที่เจออย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ส่วนมากก็ไม่ได้จะเป็นเชิงเขินแต่ว่าจะเป็นแบบ
สนุกมากกว่า
ใช่สนุกแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรกวนกันมากกว่า
มีความเป็นคู่กัดมีความที่แบบ
เพราะว่า
เหรอ
เพราะว่าเราอ่ะคือมาจัดงานแต่งงานให้แฟนเก่าโดยชวนแฟนเก่ามาช่วยจัดงานด้วย
นี่แหละมันเลยปวด
แบบมาช่วยงานเราอะไรอย่างเงี้ย
ไบรท์เป็นไงบ้างเขินไหมนี่แบบว่า
รู้สึกเกลียด
ให้เกียรติเสมอ
เพราะว่าคืออย่างที่บอกเราเขาเรียกอะไรเหมือน เราก็เห็นพี่เขามา นานแล้วเขาถ่ายรูปเลยแล้ววันนี้เราได้มาเล่นด้วยก็รู้สึกแบบดีใจรู้สึกว่าแต่จริงๆเขาเรียกว่าไงเหมือนแต่พอทำงานด้วยกันจริงๆมันง่ายกว่าที่คิดจริงๆเขาเป็นคนน่ารักมาก
เนาะก็ลงตัวมากๆแหมแค่ชื่อก็ลงตัวมากเบลล่าไบรท์นะฮะดูแค่ชื่อก็ดูมีเคมีละ <laughs> แล้วเป็นไงฮะฉากเต้นเมื่อกี้พี่ปิงปองกับพี่เฟิร์นก็แบบว่าโรมาสุดฤทธิ์อยากคุยกันต่อเรื่องแบบฉากเต้นเป็นไงบ้างเห็นว่ามี
การแต่งงานแบบอินเดีย เราไม่รู้มาก่อนว่าเขาแต่งกันแบบ3 วัน 3 คืนอยู่กันอย่างนั้นเต้นกันอยู่อย่างนั้น ไม่ทำอะไรเต้นกันอย่างเดียวอะไรเงี้ยเราก็แบบเราก็รู้สึกว่าแบบเราได้มีส่วนหนึ่งทั้งที่เราไม่ได้เคยไปงานแต่งอินเดียหรอกแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยได้ซึมซับวัฒนธรรมที่น่ารักของเขา รวมถึงวัฒนธรรมการจัดงานแบบไทยบ้านเราด้วย ในการต้อนรับหลายๆอย่างเรื่องครอบครัวอะไรพี่ไบร์ท
คุณไบร์ทอยากพูดอะไรบางอย่าง
แบบ ผมทำงานกับเขามาจนปิดกล้องไม่เคยเห็นเขามีสาระขนาดนี้
พี่เฟิร์นนะ
ปกติเป็นยังไงจ๊ะพี่เฟิร์นเขาเป็น
อึ้งเหรอ
อึ้งอึ้งคนนี้เมื่อกี้แบบ
เฮ้ยแบบ key message ครบอย่างเงี้ยแล้ว ชอบหน้าไบรท์นี่เรื่องจริงอยู่แล้วเนี่ยหน้าคือแบบ inner จริงแล้วเนี่ย
อยากให้เปิดใจ
สนุกมากเลยจริงๆนะครับแล้วก็นักแสดงนำทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณโปรดิวเซอร์
ไม่ บายบายบายสนุกสนุกมากเลย โอ๊ยเต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อย
ค่ะพอตกดึกช่วงตี 2กว่าไม่รู้ลูกชายฉันแกอารมณ์ไหนนะคะ จู่ๆพ่อก็ได้มาอัพคลิปนี้ลงที่สตอรี่ IG ค่ะคุณขาและเสียงเพลงในคลิปก็คือเป็นเพลงไม่ได้ทันได้บอกเธอของเจ้าคนน้องค่ะทุกคน แถมพ่อยังใส่แคปชั่นว่า all day all night อีกต่างหาก ตายแต่ตาย ทั้งวันทั้งคืนว่าซานคือจะบอกว่าตัวเองฟังเพลงของน้องทั้งวันทั้งคืนเลยอะไรงี้ แล้วที่สำคัญเพลงที่คนพี่อัพลงมันดันเป็นท่อนที่ร้องว่า บอกเธอไปแต่จำไว้ ฉันก็รักเธอ เดี๋ยวนะพ่อนี่จะมาช่วยน้องโปรโมทเพลง หรือจะมาบอกว่าฟังเพลงน้องทั้งวันทั้งคืนเพราะความคิดถึง หรือจะมาบอกรักน้องกันแน่ เพลงทั้งเพลงมีท่อนที่เลือกตั้งเยอะ แต่พ่อดันเลือกท่อนนี้มาอัพลง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโปรโมทเพลงสไตล์คนคลั่งรักก็จะประมาณนี้ว่างั้น ค่ะแล้วพอเจ้าคนพี่มาอัพเพลงน้องลงที่สตอรี่เพื่อสื่อว่ารักและคิดถึงน้องแล้ว ไม่นานเจ้าคนน้องก็ได้มาโพสต์สตอรี่นี้ของคนพี่มาลงที่สตอรี่ IG ของตัวเอง เพื่อบอกว่ารับรู้ถึงความรู้สึกของคนพี่ด้วยนะคะทุกคน โอ้ยตายตายดึกดึกดื่นดื่นไม่หลับไม่นอนมานั่งบอกรักบอกคิดถึงกันออกสื่อแบบนี้ แสดงว่าคิดถึงกันมากจนนอนไม่หลับเหรอคะลูกค้าแล้วไม่ใช่นอนไม่หลับแค่คนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ นอนไม่หลับกันทั้งคู่เลยจ้าแม่จ๋าแหมยิ่งดึกความคิดถึงมันยิ่งทำงานหนักเลยเนาะลูกเนาะ oh my god ตัวห่างแต่ใจไม่เคยห่างมีอยู่จริงคะคุณขาแล้วคนพี่ก็สมกับเป็น super supportive bro ของน้องจริงๆ เพราะพ่อช่วยน้องโปรโมทเพลงตั้งแต่เขาเริ่มประกาศว่าน้องจะมีซิงเกิลใหม่ จนซิงเกิลน้องปล่อยพ่อก็ยังช่วยโปรโมทอยู่ แล้วแม้แต่ตอนนี้ที่เพลงของน้องยอดวิวทะลุไป 300,000 กว่าแล้ว พ่อก็ยังคงโปรโมทอยู่เหมือนเดิม โอ้ยตำแหน่งนี้คงไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าพ่อวชิรวิชญ์คนนี้แล้วล่ะค่ะทุกคน support เธอขาได้เสมอต้นเสมอปลายแบบไร้ที่ติจริง ๆ อยู่รักและ support กันไปแบบนี้ตลอดกาลเลยนะลูกนะ ค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความหล่อของไบรท์และความสวยของเบลล่าในวันฉายรอบปฐมทัศน์ของหนัง Congrats My Ex ลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่ามาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ